สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูมาชม Hitachi ZX สองร้อยขีดหนึ่ง เป็นรถที่เป็นรถยอดฮิตยอดนิยมสำหรับค่ายฮิตาชิครับถือว่า รุ่นสองร้อยขีดหนึ่งนี้ใช้ดีครับเนาะ ไฟฟ้าน้อยไม่ค่อยจุกจิก นะครับ แล้วก็ ถือว่าดูแลง่ายรักษาง่ายตัวนี้อยากปล่อยน้องอยากปล่อยเครื่องยนต์ไม่เคยแกะน็อต เครื่องเดิมปั๊มเดิมช่วงล่างเซ็ตมาใหม่ครับ โซ่ยังใหม่กิ๊กเลย โซ่ โรลเลอร์เป็นบางตัวครับสมบูรณ์มาก เครื่องยนต์ไม่มีควันครับ ลอกนาบางๆ ปุงกียังสวยเลยพี่น้อง ไม่ปุงกีนี่เหมือน <laughs> เหมือนแคทนะครับนะเหมือนแคทเหมือนโกเบเลย เชื่อมในแนวแนวขวางด้วยครับ แอร์เย็นเอวแน่น เอกสารแจ้งจำหน่ายครับ โอ้ย มดแดงกัดพี่น้อง เปิดอยู่ที่ เจ้าของอยากปล่อยครับเพราะว่า รถน้อยนะครับ เดี๋ยวจะเอา แกมีร้อยยี่คันหนึ่งครับนะ มีร้อยยี่แล้วก็เอาเอาตัวนี้ไว้ดีกว่าเฮ้ยเอาร้อยยี่ไว้ครับเพราะว่า รถคันใหญ่ แต่ว่ารถดำวิ่งน้อยก็ไม่ทันพี่น้องไม่ทันนะครับ ก็เลยอยากปล่อยตัวนี้ท่านใดสนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง นะครับ นี่ครับแกขับนิ่มๆ แต่ว่าใส่เยอะมากครับ พอยัง โอ้ เต็มกล่องครับเต็มกล่อง ไปแล้ว เอ๊ะ เอ็น พี อาร์ เนี่ย รถวิ่งสองคันก็ วันหนึ่งได้ประมาณ สามสี่สิบเที่ยวพี่น้อง แต่ว่าทำแบบครอบครัว อ่าราคาดินต่อเที่ยวก็สองสองสามครับนะเอ้ยสองสอง บวกค่าดันอีกสามสิบโอ้ปุงกีก็ใช้ได้ครับนะ ยังเปี้ยเลย นี่ ช่วงล่างเต็มครับใบแท็กนั้นแปดสิบเซนติเมตรโซ่สี่สิบหกข้อ เต็มเลยครับ โรลเลอร์ ข้างล่างเจ็ดตัว กาดข้างละตัวนะครับ แล้วก็รุ่นรุ่นที่ผลิตหรือว่าประกอบที่อินโดนีเซียเนี่ย ใช้โรลเลอร์หมดนะโรลเลอร์ข้างบนอีกสอง นะครับถ้าเป็นญี่ปุ่นก็จะใช้ carrier นะครับ ฮิตาชิก็สมัยก่อนเนี่ยเป็น ยู เอช นะพี่น้อง ยู เอช ศูนย์สี่ อ่า เป็นตระกูล ยู เอช แล้วก็เป็น E อี เอ็กซ์ ครับนะ แล้วก็มาเป็น แซด เอ็กซ์ ปัจจุบันก็เป็นรุ่นหกครับนะ สองหนึ่งศูนย์ แต่ว่าฮิตาชินั้นใช้แต่เครื่องอิซูซุนะครับ อ่าทั้งใช้ ซี บี จี ถ้าเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบครับ ซี บี จี ถ้าเป็น สองร้อย สองหนึ่งศูนย์ ก็ใช้ หก บี จี ครับนะ เป็นเครื่อง Direct หมดเลย อ่าไม่ใช้เครื่อง Common Rail ครับ มีรุ่นเดียวที่ใช้ก็คือ แซด เอ็กซ์ สองร้อยสาม ใช้ ซี เอช เค แต่ก็ ดูแล้วเหมือนจะ ไม่ work เท่าไหร่ครับ สู้ Direct ไม่ได้ ปั๊มก็ปั๊มฮิตาชินะครับ น้ำหนักอยู่ที่ตีไปเลยยี่สิบตันครับ รุ่นหนึ่งสังเกตที่บั้นท้ายนะ จะมีเหมือนอ่ะ เหมือนริมฝีปากนะพี่น้องเนี่ย สังเกตได้ รุ่นนี้ก็ ฮิตาชิ โรงงานอยู่ที่อินโดนีเซียนะครับ แต่ว่าดูแลโดย ญี่ปุ่นนะครับ นะ ประกอบที่อินโดนีเซีย ก็มีฮิตาชิกับซูมิโตโม ที่ประกอบอินโดนีเซียครับอ่ะ ลอกนาบางๆครับ แปดสิบเก้าหมื่นพี่น้องจัดไป เอกสารแจ้งจำหน่าย แอร์เย็นพูดง่ายๆว่าทุกอย่างเดิมๆหมดนะครับสียังเดิมเลย อ่ะนี่ถ้าล้างก็จะ หล่อกิ๊กเลยครับนะ มา รถใหญ่ๆนี่ก็ สุดยอดครับ boom arm arm นี่เขาเสริมด้วยแผ่นเหล็กสามแฉกด้วยนะ อ่าทำเองครับเฟรมไม่มีผุน้องไม่มีผุ เอวก็ เปรี้ยแล้วครับนะ พูดง่ายๆว่าสอบผ่านเลย อ่า แปดสิบเก้าหมื่นหรือว่า อ่า แปดแสนเก้าหมื่นครับ ต่อรองได้นะครับนิดหน่อย ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองนะครับ ชั่วโมงบินอยู่หมื่นนิดๆนะครับเอ๊ะเห็นบอกว่าอยู่ที่ อยู่ประมาณนี้พี่น้องนะ ชั่วโมง หน้าปัดอะไรดีน่าจะ โอเคครับนะ แต่ข้างในนี่ตรวจสอบแล้วผ่านครับนะแห้งสนิท เหตุผลก็คือจะมีมีร้อยยี่อยู่ครับนะสองร้อยจะ อ่างานไม่ค่อยมีงานน้อยก็เลยต้อง อยากปล่อยออกครับนะ แปดสิบเก้าหมื่นศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองเออ ใส่กันสี่ตักสี่อุ้มสี่อุ้มครึ่งหรือห้าห้าห้าอุ้มนะครับ ขับโดยน้อยเก้านิ้ว
น้อยเก้านิ้ว
เก้านิ้วครึ่งป่ะ เฮ้ยอีกนิ้วหายไปไหนล่ะ
น้อยเก้านิ้วเลย
<laughs> อีกนิ้วหายไปไหนล่ะ โอ้อีกนิ้วนี่แมคโครเอาไปกินครับ วัดซานเอา อากาศร้อนเหมือนเดิมครับที่บุรีรัมย์ แต่ว่ากลางคืนนั้นหนาวอยู่อากาศเย็นอ่ะ เอาเฮ้ยเสียงแตรนี่ หลอดไฟ แอล อี ดี ครับนะ เดี๋ยวไปดูก่อน สองร้อย สองร้อยยี่สิบ นี่ครับโอ้ ตำแห้งเลย สองร้อยห้าสิบพร้อมดันครับ โอ้ ใส่หลายอะใส่หลายพี่น้องเอ้ยเนี่ยเบิ่งเอาเด้อเนี่ย ยาง แปดจุดสองห้า อาร์ สิบหก หกน็อตหน้าหลัง โอ้หน้าดินด้วยครับเนี่ยยังสวยเลยไปแล้ว อัดเยอะจริงครับอ่ะ สนใจก็ดูแลดูได้นะมันดูได้ ดูการทำงานได้ที่ YouTube หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ Excavator Truck ฮึบ ดูอีกหลายๆมุมครับ เก๋งก็ติดฟิล์มเรียบร้อยครับ ไม่มีปัญหา เอ้ย มดแดงน้องมดแดง โซ่ใหม่นะครับโรลเลอร์ไม่มีแตก ก็ถือว่ายังยังเปรี้ยอยู่ครับนะ สำหรับขีดหนึ่ง ปัจจุบันเป็นรุ่นหกนะครับนะขีดหนึ่งขีดสองขีดสาม แล้วก็ขีดห้า ขีดห้าเสร็จก็ขีดหก เอ๊ะขีดสอง ขีดสอง <laughs> ขีดสองไม่ค่อยเจอนะพี่น้อง แต่รุ่นหนึ่งนี่ถือว่า เป็น รุ่นนิยมครับนะพิมพ์นิยมเลยอ้าว ดับรอรถครับนะรอเลย เดี๋ยวจะเปิดเดี๋ยวจะดูห้องเก๋งหน่อย ไปดูห้องเก๋งหน่อยเดี๋ยวมาดู sprocket นะพี่น้องดูช่วงล่างหน่อยนี่ครับโซ่เต็มเลย นะครับเดี๋ยวก็ใบแท็กหนาปึกเลย แปดสิบเซนติเมตร แท็กนี่ยังปึกเลย โซ่เต็ม แล้วก็ roller ไม่มีไม่มีแตกนะครับ นี่ชุดเฟรม ล้อนำก็ยังเปรี้ยอยู่ มาดูเฟรมหน่อยว่า มีผุไหม โอ้ตรงนี้ก็เสริมเลยนะ รอครับรอเจ้าของดูแลดีมากครับ อาจจะ ไปดูข้างในหน่อย ข้างในนะ โอ้นี่ครับ กิ๊ก ลุยงานได้เลยครับ นี่ครับปั๊มนะ ฮิตาชิเลยครับ โอ้อาจจะเปื้อนฝุ่นหน่อยครับเปื้อนฝุ่นหน่อยเดี๋ยว ล้างก็แจ่มแล้วครับนะ ไฟฟ้า เต็มนะครับ โอเคพี่น้อง ถ้าชอบก็จัดไป สนใจก็ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สองนะครับ แปดสิบเก้าหมื่นพี่น้องเอกสารแจ้งจำหน่าย ฮิตาชิสีเดิม เดิมเดิมครับ ฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ